สวัสดีครับ วันนี้เรามาแนะนำเกมทำเงิน แล้วเข้าไปในที่ Play Store เกมนั้นมันมีชื่อว่า Cash C A S H Cash Road R O A D ครับ Cash Road นะครับ ชื่อเต็มๆมันเรียกว่า Cash Road Run Master สาม ดี เกม ทำมาติดตั้ง ใช้เวลาสักครู่ครับ อันนี้ไม่มีการตัดต่อก็คือ อัดตามจริง อาจจะคลิปยาวนิดนึงครับ พอดีบ้านข้างๆเปิดหมอลำ ก็เลยไม่ต้องมีเสาประกอบอะไรให้ยุ่งยาก ใช้เสาข้างบ้านเลย อาติดตั้งเสร็จแล้วก็ลองเปิดขึ้นมานะครับ เกมเกมนี้ ขั้นแรก มันจะต้องมีการใส่โค้ด ผมมีโค้ดมาให้นะครับโค้ดที่ใส่ไปแล้วมันจะให้มา ห้าเหรียญเลย เราไม่ต้องทำอะไร คือจะให้มาฟรีๆห้าเหรียญ เดี๋ยวขึ้นมาแล้วครับเกม นี่นะโค้ดตรงนี้ โค้ดตรงนี้เราจะใส่ เราจะใส่คำว่า hack พิมพ์เข้าไปนะครับตัวเล็กหมด H A C K ตามนี้ครับ แล้วโอเคไป แล้ว go ไป นี่จะขึ้นมา จะขึ้นมา ห้าล้าน ห้าล้านเหรียญแต่เป็นเหรียญในเกม หลังจากนั้นการเล่นมันนะครับ การเล่นมันผมจะสาธิตให้ดู อันนี้มันเอ่อตอนนี้ยังไม่ขึ้นการถอนยังนี้เลเวลหนึ่ง ปุ่มถอนยังยังไม่ขึ้นมาอันนี้เป็นเป็นของที่เขาให้มาเฉยไม่รู้จะมีอะไรบ้าง เปิดได้ ก็ลองเปิดดูว่าจะเปิดได้กี่อัน อ่าเปิดแล้วก็เคลมไป ทีนี้เราก็เริ่มสตาร์ทนะครับ เกมก็เป็นเกมง่ายๆครับ เล่นก็แค่โยกซ้ายขวา พยายามเลื่อนไปจุดที่เป็นสีฟ้า เพื่อจะเอาเงินครับ ถ้าเป็นสีแดงก็ให้แดงลบน้อยๆหน่อย อันนี้ครับลบก็ลบน้อยๆก็เลื่อนไปซ้ายขวาไปมา หารก็เอาหารน้อยๆ ก็ เอาตัวสีน้ำเงินเข้าไว้ เล่นไปอย่างเงี้ย การเล่น การเล่นก็จะประมาณนี้ เมื่อได้สิบ สิบล้านจะมีค่าเท่ากับสิบเหรียญถึงจะสามารถถอนในการถอนครั้งแรกได้ครับ แล้วผมจะไปดูพาไปดู การถอนดีกว่าพาไปดูไปดูไอ้ที่เป็นเลเวลที่มัน สูงขึ้นแล้วที่ถอนได้ ก็จะอยู่อีก ไอ ดี หนึ่ง ผมใช้ Emulator ใน ในคอมพิวเตอร์ครับ มี Mu Player เป็นเป็น Android ที่เปิดในคอมพิวเตอร์ ก็สามารถเล่นเกมมือถือได้เหมือนกัน มันง่ายต่อการที่จะมาทำคลิปครับ เพราะว่าทำจบที่คอมพิวเตอร์เครื่องเดียวเลย เปิดชาร์จนิดนึงครับ เอา ไอ ดี สามอันนี้ยังขึ้นไม่ยังไม่ขึ้น ไอ ดี ถอนดีกว่า โทษทีครับ ไม่ใช่อันนี้ อีกตัวหนึ่ง จะโหลดช้านิดนึงครับ เครื่องคอมพิวเตอร์ไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่ รู้สึกว่าจะค้างอ๋อไปละ Cash Road กดขึ้นมา นี่ครับ อันนี้เลเวลห้าแล้ว มันจะเริ่มมี มีเมนูตรงนี้ตั้งแต่เลเวลสามตรงนี้ครับ มันจะเป็นการถอน การถอนมีแบบ P E R นี่อะไรไม่รู้ อันนี้น่าจะเป็น PayPal Gcash น่าจะเป็น ประเทศอินโดอะไรเงี้ย ยู เอส ดี ที ก็เป็นจะถอนเข้ากระเป๋าคริปโต นี่ครับ สิบล้าน เหรียญเท่ากับสิบเหรียญถึงจะถอนได้ถึงจะกดไอ้ปุ่มปุ่มพวกนี้ได้ ตอนนี้มันก็ขึ้นแดงครับกดไม่ได้เพราะยังไม่ถึง ตอนนี้มันมีมีอยู่พอห้าล้านที่เราใช้ใช้ใช้ code hack ไปเมื่อกี้ ไม่รู้จะถอนได้จริงไหมอันนี้ผมก็ยังไม่เคยถอนครับเอามาแนะนำเพื่อนๆเล่นลองดูว่า อ่าจะประหยัดเวลาในการทำสิบ สิบล้านเหรียญในเกม ขึ้นมาครึ่งหนึ่งครับอย่างน้อยก็มามาห้า ก็ทำอีกห้าก็เล่นเล่นไปอย่างเงี้ย เล่นไปเรื่อยๆน่าจะไม่นานนะ น่าจะวันสองวันน่าน่าจะได้นะ แค่สิบเหรียญเนี่ยผมว่าแล้วก็ลองถอนดู อ่าผมก็จะลองเหมือนกันนะครับแต่แต่ผมยังทำไม่ถึงสิบเหรียญ แต่ต้องไปหาดูดูดูคลิปฝรั่งอีกทีเดี๋ยวผมจะจะเจอที่ไหนแล้วเอามาแชร์อีกทีใต้ description นะครับลิงก์ เพื่อนบ้าน โอเคครับคลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับโอเคครับขอบคุณครับ ที่ติดตาม